ฟิก เธอไม่มีอะไรดีๆทำแล้วเหรอ หืม <laughs> พวกเขาพร้อมที่จะขึ้นไปบนพื้นโลกแล้วนี่นา ฟิก เธอควรจะไปเตรียมตัวนะ ยังไงเธอก็จะกลับบ้านอยู่แล้วนี่ ฉันอาจจะไม่เป็นอะไรหรอก หลังจากที่เธอไปถึงพื้นโลกแล้ว ฉันก็จะกลับไปเป็นดอกไม้เหมือนเดิม ฟิก ฮะ นี่แน่ ฮะ <laughs> ขอบคุณนะ ฟิก ทำไมเธอถึงกลับมาล่ะ เธอต้องการอะไร เดี๋ยวสิ